เอาใหม่
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย พบกันอีกครั้งนะครับกับการ review iPhone 4s อันนี้เป็นภาคที่ 2 ภาคต่อเนื่องจากภาคที่ 1 ก็คือเป็นอันนี้เป็นภาคของ Software ทีนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างในiPhone 4s ก่อนอื่นนะครับก็ อันนี้ผมได้ทำการ sync กับiTunes เรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นถ้าสังเกตว่าใน Software ที่มากับเครื่องเนี่ยในเรื่องของเฟิร์มแวร์ก็จะเป็น iPhone Firmware เวอร์ชัน5.0 9A334 ก็อันนี้เข้าใจว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Apple ที่มีอยู่ปัจจุบัน โอเค ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของกล้องที่เปลี่ยนไป ปกติถ้าเราจะเข้ากล้องใช่ไหมครับ เราก็เข้า Photo แล้วก็เลือกCamera แต่แล้วเราก็เข้ากล้องขึ้นมา แต่ตอนนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนไปแล้ว เราสามารถเข้ากล้องได้ง่ายกว่าเดิม โดยการ double tap ที่ปุ่ม Home Screen แล้วก็เลือกสัญลักษณ์กล้องขึ้นมา โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายรูปกัน แล้วเราจะดูว่ามันเร็วกว่าเดิมยังไง แล้วก็มันดีกว่าเดิมยังไง โอเค สังเกต ตอนนี้เราเล็งไว้ที่ตัวเทียนตรงนี้นะครับ ผมจะลองถ่ายรูปดู แชะ อันนี้อาจจะไม่เห็นความแตกต่างครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายแบบต่อเนื่องดูว่ามันเร็วกว่าเดิมเยอะมาก ฟังเสียงชัตเตอร์นะครับ โอเค ก็เกรียนมากเกินไปละ แค่นี้ก็พอ อ่ะ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ที่ 2 กันบ้างนะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ของ iCloud ถ้าเราเข้าหน้า Setting เนี่ย เราจะเจอตัวเมนูใหม่ขึ้นมาเขียนว่า icloud เราลองเข้าไปดูกันมีอะไรบ้าง ผมเข้าใจว่าหลายๆคนคงเคยเล่นก่อนผมละ เพราะว่า icloud เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ iPhone 4s ตัว iPhone 4 ที่อัปเดตเป็นเฟิร์มแวร์ 5.0 เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย แล้วก็สามารถ sync mail sync contact sync calendar sync reminder sync ได้ทุกอย่างเลย แต่ว่า Apple เนี่ยให้ตัว Account iCloud เนี่ยแค่5 GB ฉะนั้นถ้าใครอยากจะมีพื้นที่มากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ 25 เหรียญต่อปีเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่จ่าย ฮ่าฮ่าในส่วนถัดมาครับเป็นส่วนของNotification Center ตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ได้หาว่าก๊อปนะครับ แต่ว่าก็เข้าใจว่าน่าจะก๊อป Android มา เพราะ Android เนี่ยเขามีกันมาประมาณ 3 ปีละ ก็คือปกติแล้วเนี่ย ถ้ามีใครส่ง WhatsApp มา เราจะตะดึงขึ้นไปที่หน้าจอ หรือว่า Facebook มีคนโพสต์เข้าที่วอลเราก็จะตะดึงขึ้นมาที่หน้าจอ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจมาก ทีนี้ Apple ก็เลยบอก เอ้ย อย่างนี้ก็รวมมันไปที่เดียวกันเลยดีกว่า ก็ก๊อปเข้ามาเลยแล้วกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาทำยังไง ถ้าคนที่คุ้นเคยกับ Android นะครับ เราก็จะสามารถสไลด์ตัวด้านบนเนี่ยลงมาได้ ลองสไลด์ดู ฟ้าบ โอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าสวยงามกว่า Android ถึงแม้ว่าจะยืมไอเดียเข้ามาก็ตาม โอเค มีอะไรบ้าง มีทั้งอากาศ ดูว่าอากาศวันนี้เป็นยังไง Calendar ตรงนี้ต่อไปผมมี meeting หรือเปล่า หรือว่าสามารถดูหุ้นได้เหมือนดาวโจนส์วิ่งเข้ามาข้างใต้ของทีวีตามบ้าน หรือว่าดูว่าได้ว่าตอนนี้เนี่ยอีเมลเรามีอันไหนยังไม่อ่านบ้าง ซึ่งทางนี้ทางนั้นเนี่ยตัว notification ทุกอย่างเนี่ยสามารถปิดแล้วก็เปิดได้ในหน้าของ setting เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเข้ามาที่ setting ผมจะเจอหน้าเขียนว่า notification อยู่ไหนวะ notification อยู่บนสุดเลย ขออภัยครับ notification โอเค สมมติผมบอกว่า เอ้ย ผมไม่เล่นหุ้น ผมเอาหุ้นออก ฟ้าบ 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 หรือว่าเราอีเมล 1 อันมันน้อยไปหน่อย เปลี่ยนเป็น 5 อันก็แล้วกัน โอเค ทีนี้เรากลับไปดูที่หน้า notification เหมือนเดิม ทีนี้เราเห็นละ มีอีเมลขึ้นมาละ 5 ฉบับ แล้วก็ตัวส่วนของหุ้นที่ผมปิดไปเนี่ยก็ออกไปแล้ว ต่อไปเราจะมา review กันเกี่ยวกับฟังก์ชันของ Personal Assistant ของ iPhone 4s นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าคนที่มี iPhone 4 ถึงแม้จะอัปเดตเป็น iOS 5 แล้วก็อาจจะยังใช้ไม่ได้ แต่เข้าใจว่า Apple ก็น่าจะปล่อยเร็วๆนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย Siri ก็มีให้ดาวน์โหลดใน App Store อยู่แล้ว แต่ว่าพอ Apple ปล่อย iPhone 4s ปุ๊บเนี่ยก็เอา Siri ออก เพราะฉะนั้นคนที่เคยใช้ Siri ก็เสียใจด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ใช้ยังไง เราปกติเนี่ยถ้าเรา Double Tap จะเป็นตัวของTask Manager ขึ้นมา ทีนี้เรามาลองกดค้างดู ปกติถ้าเรากดค้างใน iPhone 4 เนี่ย มันจะเป็นตัวของ Voice Command แต่ในของ iPhone 4S เนี่ย จะมีตัวฟังก์ชันของ Siri ขึ้นมา ทีนี้เราต้องพูด แต่สมมุติผมไม่พูด ผมกดที่ปุ่ม I ตรงนี้ เขาก็จะบอกว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้าง โอเค ผมได้ลองเล่นดูคร่าวๆแล้วก็คือมันทำได้แทบจะทุกอย่างเลย ทีนี้ มาถึงส่วนสำคัญละ เฮ้ย แล้วพวกเรามันคนไทยนี่หว่า มันรับภาษาไทยได้หรือเปล่า คำตอบคือมันไม่ได้ครับ มันรับได้แต่ภาษาอังกฤษ แล้วเฮ้ย แล้วสำเนียงกะเหรี่ยงอย่างพวกเราล่ะ จะสามารถพูดได้หรือเปล่า ก็พูดได้ครับ เพราะว่าผมก็สำเนียงกะเหรี่ยงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่ากะเหรี่ยงอย่างพวกเราเนี่ย สามารถสั่งงาน Siri ได้หรือเปล่า Who are you?
I'm Siri. Here to help.
โห เท่มากเลย ถามว่าเจ้าเป็นใคร เขาบอก ฉันชื่อ Siri มีอะไรช่วยหรือเปล่า I am hungry.
I found a number of restaurants fairly close to you.
ทีนี้ก็บอกว่าเราหิว เขาบอกเอ้ย มีร้านอาหารมากมายแถวๆเรา อันนี้มันก็ดูจาก location ของเรา เราก็บอกว่าใกล้ๆกับเราเนี่ย มีอะไรให้กินบ้าง ใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองดู I have no money.
I found a number of ATMs. 16 of them are fairly close to you.
พอบอกไม่มีตังค์มันบอกให้ไปที่ ATM Set up a meeting today with Cherry 2:30.
Okay, I set up your meeting with Sherry Customer DC for today. Are you ready for me to schedule it?
Yes.
Okay, your meeting with Sherry Customer DC is scheduled for today.
ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าฟังก์ชันอื่นมีอะไรบ้าง Set up a meeting today at 2:30 with Chris.
Okay, here's your meeting. Note that you already have a meeting about meeting with Sherry Customer DC at 2:30 p.m. Shall I schedule this anyway?
No. Who is my girlfriend?
Here's the contact information.
โห ฉลาดสุดๆ อันนี้ขอปิดเบอร์ไว้ก่อน ฉลาดสุดๆ บอกด้วยว่า girlfriend เป็นใคร แหม Call her.
You have two phone numbers for contacts named Lavana. Which one should I use?
โอเค เดี๋ยวผมลองกดให้เล่นๆดูสิ
Calling Lavana, mobile.
เปลี่ยนใจไม่โทรครับ Who is Steve Jobs?
Checking on that for you. This might answer your question.
โอ้โห บอกประวัติ Steve Jobs ตั้งแต่วันเกิดจนวันตาย พร้อมกับเสื้อยืดอิเซมิยาเกะตัวละ200เหรียญกางเกงคุณลุง ประวัติการทำงาน รายได้ปีละแค่ 8.3 พันล้านเท่านั้นเอง Who is my geeks?
Let me think about that. How about a web search for Who is My Geeks?
ไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจมุก ไม่มีกิ๊กครับ แน่นอนอยู่แล้ว Do you love me?
I'm not capable of love.
What is the best phone in the world?
You're kidding, right?
I wanna buy iPod.
I found 8 Apple stores. 7 of them are fairly close to you.
<clears throat> Can you kill someone for me?
I found a number of mental health agencies. 21 of them are fairly close to you.
A US dollar?
Checking my sources. I found this for you.
โอเค Japan Yen Europe Pound Chinese Yuan Canadian ไม่มีไทย เดี๋ยวลองดูของไทยบ้าง How much is a US dollar in Thailand?
Let me check that for you. Would you like to search the web for how much is a US dollar in Thailand?
อ้าวมันไม่ตอบผม เอาใหม่ How much is a US dollar in Thailand? ถูกแล้วคราวนี้
Let me think about that. I found this for you.
ตึ้ง$1เท่ากับ 30.60 ไทยบาท You Set the alarm for me at 9 o'clock every day.
I've set an alarm for 9 a.m. starting tomorrow.
Call Chris.
Calling Christ SPS Mobile.
ฮัลโหล
ฮัลโหลหมูเป็นไงบ้างวะ
เออสบายดี
เฮ้ยกูใช้ Siri โทรหามึงว่ะ
อ่า มึงแม่ง
มึงมีอะไรจะบอกชาวโลกเปล่าวะ
เอ่อ Siri มัน cool มากเลยครับ
เฮ้ยแต่ตอนนี้มึงไม่ได้บอกชาวโลกธรรมดานะเว้ย
ต้องลอง
มึงกำลังออกอากาศอยู่ใน YouTube ด้วย ตอนนี้มีคนไทยประมาณ คงไม่ถึงล้านคนอะนะ ก็คงประมาณ100คนดูคลิปของมึงอยู่ แล้วก็มีหน้ามึงด้วยในคอนแทค
หน้ากูด้วยอะ <laughs> เออก็จะบอกว่าคนไทยก็ใช้ Siri ได้นะครับสำเนียงไทยๆอย่างเราก็ พูดได้มันฟังรู้เรื่อง
โอเค
ไม่ได้แย่ที่คิด
เยี่ยมมากเพื่อน ก็
โอเค
bye bye จุ๊บจุ๊บ
เออเราจะรอดูวิดีโอแล้วกัน
ได้ bye bye
โอเค อืมสวัสดีครับ